เทคนิคสอบติดได้ด้วยกระดาษแผ่นเดียว เดี๋ยวจะค่อยๆเลื่อนให้ดูนะ เพราะว่าพี่จดเป็นโพยมา สอบติดได้ด้วยกระดาษแผ่นเดียว หน้าที่เราคือตั้งใจฟังอย่างเดียวนะ เป็นเทคนิคที่พี่เอามาจากลูกศิษย์พี่ในคอร์สคณิต A Level คนนี้ชื่อแบงค์ คนนี้ชื่อแบงค์เขาส่งรูปมาให้พี่อ่ะคนนี้ชื่อแบงค์ แบงค์เรียนที่ไหนครับพี่ ตอนนี้เรียนอยู่ครูจุฬาไม่มั่นใจว่าปี2หรือเปล่าอ่ะตอนนี้เรียนครุศาสตร์จุฬา ไอหลักการอะสอบติดได้ด้วยกระดาษแผ่นเดียวอะมันเป็นแบบนี้ คือมันเป็นเทคนิคที่แบงค์ใช้ พี่ไม่ได้คิดขึ้นเองนะ คนนี้ใช้ แบงค์ใช้ เขาทำแบบนี้ เขาเขียนถึงตัวเองในอนาคต วันที่สอบติดแล้ว แต่ตอนนั้นยังสอบไม่ติดนะ ตอนที่เขาเขียนอะยังสอบไม่ติด เหมือนยังไม่มีอะไรเลยอะพื้นฐานก็ไม่ได้ดี พื้นฐานกลางๆอะไม่ได้ดีไม่ได้โดดเด่นเลยอะพื้นฐานกลางๆ ซึ่งเราก็ทำได้ใช่ไหมเขาเขียนบอกตัวเองในวันที่แบบ ในวันที่เขาสอบติดแล้วอะแล้วดูว่าเขาเขียนว่าอะไร เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ เขาบอกว่า ฝากถึงแบงค์ในวันที่สอบติด อันนี้พี่ลอกมาให้เองนะ เพราะว่าจะถ่ายโพสต์อิทของเขามาแล้วลายมือเขาอ่านยาก เขาบอกว่าสอบติดแล้วนะ ขอบคุณตัวเองมากๆ ที่สู้จนถึงวันนี้ ที่ไม่ที่ล้มไปแล้วก็หลายรอบ แต่ลุกขึ้นใหม่ได้ตลอด เห็นไหมมันไม่ใช่ว่าคนที่แม่งจะสอบติดมันไม่เคยล้มอ่ะ พี่ก็เคยล้มทุกคนแม่งเคยล้มเคยพลาดเคยเฟลหมด ที่ล้มไปแล้วก็หลายรอบ แต่แม่งลุกขึ้นใหม่ ล้มแล้วก็ไม่เป็นไร ล้มแล้วก็ลุกขึ้นใหม่ ก็ไม่เห็นเป็นไร เลิกแล้วก็ไม่เห็นก็เริ่มใหม่ได้ใช่ไหมเลิกแล้วก็เริ่มใหม่ได้ ลุกแล้วก็ยืนขึ้นใหม่ได้ ไม่เห็นเป็นไรเลย แล้วเขาก็บอกว่า มึงเก่งมากๆเลย ดีใจกับมึงด้วยนะ เขาเขียนในวันที่เขายังไม่มีอะไรเลย ยังสอบไม่ติดพื้นฐานกลางๆ ไม่ได้โดดเด่นแม่งยังไม่รู้ด้วยแม่งจะเข้าที่ไหน ทันไหม และเขาพกกระดาษใบเนี้ยไว้ในกระเป๋าตังค์ตลอด อาจจะแปะฝาผนัง เอาหรือเอาที่ที่เห็นได้บ่อยๆอ่ะ แล้วแม่งหยิบขึ้นมาดูตอนที่แบบเฮ้ยกูท้อกูหมดไฟหมดกำลังใจเช้าหยิบมาดูได้ตลอดเลยเฮ้ยเวลาท้อเปิดดูอ๋อเฮ้ยกูในอนาคตแม่งรอกูอยู่เฮ้ยหมดไฟเฮ้ยกูในอนาคตแม่งรอกูอยู่ว่ะ สุดท้ายพี่จะบอกว่าแบงค์เริ่มจากเด็กกลางๆ แบบที่บอกพื้นฐานไม่ได้ดีไม่มีอะไรเลย แต่สู้และไม่ยอมแพ้ เขาสอบติดได้ และน้องทุกคนที่ฟังอยู่ ก็ทำได้เช่นกัน เอาไปเขียนนะ จะแปะไว้ที่ไหนไม่ต้องให้ใครดูก็ได้ เพราะเขาก็ไม่ให้ใครดู แบงค์ไม่ให้ดูแบงค์เพิ่งเอามาโชว์พี่ตอนวันที่เขาสอบติด เพราะว่าวันที่เขาสอบติดที่มันประกาศรายชื่อเขาโทรมาบอกพี่คนแรกเลย พี่ดาผมเขาพูดแบบเนี้ยเป็น10 รอบอ่ะพี่ดาผมสอบติดนะพี่ดาผมสอบเป็น10 รอบพี่ว่าเออรู้แล้วรู้แล้วมันก็พี่ดาผมสอบติดนะเป็น10 รอบ ก็ ทุกคนก็ทำได้เช่นกันแบงค์ทำได้ทุกคนก็ทำได้เช่นกันเอาไปทำนะ และมันจะช่วยดึงเราในวันที่ท้อและหมดไฟอ่ะแล้วเดี๋ยวไอ้วันที่เราสอบติดอ่ะเราจะนึกถึงกระดาษแผ่นนี้ แม่งกูสอบติดแบบที่พี่ดาพูดจริงๆโชคดีนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ ขอบคุณมาก